เก๋บ่ย่ายเอาเมื่อนี้แต่งเป็นเก๋ เก๋ฝรั่ง นี่ เป็นเก๋บ่นี่เขาเนี่ยเห็นบอกว่าผมฝรั่งเนี่ยนี่แมนบอลรอเรน เนี่ยแมนบ่รอว์เรน
เป็นเหี้ย
เอา
สัส
โบนัสซื้อบ่
กูมีชื่อเลยเหรอ
ใช่แมนบ่รอว์เรน
ไลน์แมนมั้ง
แล้วใส่ตัวเดียวคือใส่ตัวเดียวตลอดชีวิตเหรอ
พี่ใหม่สวยขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ
ก็ถ่ายภาพมุมเดิมแต่แบบใส่เสื้อตัวเดียวแล้วไม่มีอะไรในตู้เสื้อผ้าเลย
แปลว่าอะไรวะ
เขาพูดแล้ว
พี่ใหม่สวยขึ้นพี่ใหม่สวยขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ
ฮะ
จังไดอีห่านมึงบอกก็กูเบิ้ง
แกงด้วยหญิง
วันนี้พี่ใหม่ทำไมไม่กินไก่ในน้ำคะ มึงว่าเอื้อยกูเป็นเหี้ยบ่อีดอก
อีหน้าหีมึงขยายได้ไหม
อีห่านี่ เราเล่น
มันเป็นแบบมันเป็นเซลฟี่เนาะที่เราแบบสองกลุ่มเดิม
เล็บกูมันดำมาจากอะไรวะอีดอก
กรรมพันธุ์
พันเหี้ยเลย อีสัตว์
นี่ยังไม่ได้ตัดคลิป PPG วันนั้นลงเลยอะ
พี่ใหม่ถอดหัวเวลาไหนคะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ IG Story
มึงว่าแม่กูไปขี่หมาโอ้ย
อีสัตว์ไม่ต้องมึงไม่ต้องขยายให้เขาพูดไปอีดอก
แม่กูหามซื่อๆนะ ถ้าแม่กูบ่หามกูเล่นแรงกว่านี้อีกนะ
เล่นแม่
เนย แจมสิ
เออกูจำชื่อไม่ได้ อีสัตว์เมื่อกี้นึกอยู่อีเหี้ยมึงก็สะกิดไวจัง พี่ใหม่เหมือนแกร็กใน ROV เลยค่ะ
เธอ
เหมือนจริงเหรอ
มันดูถูกเหมือนมาก
ไหนเปิดดิ
น่ารักเป็นตัวผู้หญิง
สวยปะ
สวยแกร็กเป็นเมดสาวสวยๆ
เออได้
มือมีโซ่
เหรอ
ใช่มือมีโซ่
ไหนอีโน่เปิดรูปสิ
ใส่ชุดฮาวาย ชุดล่าสุดที่มันมีหูเซ็กซี่มาก
สวยจริงปะเนี่ย
สวยมันจะมีกะลาครอบตรงนี้ใส่เสื้อในจริงเปิดแกร็กชุดฮาวายนะ
ชื่อไม่ชื่อมันดูไม่สวยเลยวะ
สวย แกร็กเป็นชะนีเป็นแท้ง เป็นชะนี
ส่งอาหารเหรอแก๊ป
ไม่
ตอนนั้นแก๊ป
มือมีโซ่ตรงนี้จะเป็นกะลาหูเซ็กซี่มากใส่สายเดี่ยวตรงนี้จะเป็นเหมือนที่เธอไปอ่ะนะ
อะไร
เป็นเหมือนอะไรนะใบมะพร้าวอ่ะ เซ็กซี่มาก
เหมือนคนป่าเลยที่มึงอธิบายอ่ะ
ไม่เซ็กซี่ ใส่เสื้อใน ผู้หญิงตัวผู้หญิงเซ็กซี่เวอร์เนี่ย
เออได้
เกตาลีบัน มึงถือบอกเลยอีดอกมึงไปเห็นบอกหนูรัดอีดอก เกตาลีบันแม่มันว่าแม่เป็นเกตาลีบัน
มันหมดทั้งคู่อีดอก
อ๋อ มึงบอกไปตัวทีบเด้อ มันซีเรียสนะมันจะมาว่าเกตาลีบันจังใด เอาผ่ามาพอกออก แม่กูเอาผ่าโพกหัวออกซื่อๆดอก
เออผิวพม่าในตาแหก
เอออีพวกนี่มันดูถูกแม่กู มึงเอาขันหามาไหว้แม่กูนะ
อะไรนะ
ขันหา
อ๋อขันห้า
ขอขมา นะแม่
เจ๊
Happy birthday Day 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 Happy birthday Day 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 Happy birthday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  Happy Happy birthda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 y
สมัยตอนที่ฉันเรียนโรงเรียนหญิงล้วนตอนนั้นคือเด็กมากอายุประมาณ7 ขวบ
เด็กไหม
ก็คือตอนนั้นเนี่ยฉันก็เลยเลือกชมรมนาฏศิลป์
เพราะว่าเป็นคนรำสวยไหนจับจีบ
อ่ะดูนิ้ว อุ้ยอีดอก
ดำมาก
ไม่ใช่
จะเป็นคนรำสวย
จะเป็นคนรำ
โอ้โหอีดอก มึงกูสกปรกเหมือนกันนะ
สมมติถ้าผู้ชายหลับตาแบบตาบอดมาจับเนี้ยอุ้ยขนยาวนะคะเนี่ย
คืนของห้องนาฏศิลป์เนี่ยก็มักจะได้ยินเสียง แบบไหน
ยังไง
พี่ไม่มีลุยวิตองมีแต่นี้ก่อนโตคือฉันรำอย่างนี้นะแล้วฉันรำสวยมากเมื่อก่อนฉันรำสวยมากเคยฟังปะ พี่ไม่มีลุยวิตองเนี่ยชิงเสียงชิง เสียงชิงเห็นปะเสียงชิงมามีแต่นี้ก่อนโต จริง เออมึง
เจออะไร
ลมตีหน้า ลมตีหน้าแรงมากแบบ
อุ้ย
แบบ
เห็นภาพเลยอ่ะ
คือเมื่อก่อนอ่ะเป็นเด็กยิมนาสติกเก่าด้วยไงคือสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ยแม่ส่งเรียนบัลเล่ก่อนบัลเล่เสร็จปุ๊บยิมนาสติกแล้วพอมาเข้ามาเข้าเริ่มอยู่ม.ต้นเนี่ยก็คือโดนจับเรียนนาฏศิลป์คือแม่ชอบไปทำกิจกรรม กิจกรรมดีกิจกรรมเด่น
เน้นกิจกรรม
ใช่ค่ะก็เลย นุ่งคำอะไรอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ ตะเกียกตะกายขึ้นมาตะเกียกตะกายขึ้นมาจากตึกนะจากตึกนี่คือประมาณ69ชั้นนะ
โหโรงเรียนอะไรวะ
ฉันปีนขึ้นไป
ไม่ตาย
ไม่ตาย
แต่ผืนอยู่
ไม้
ไอ้ปุ๊บทีนี้เข้าไปถึง มึงเหมือนรู้
อะไร
ฉันได้ยินเสียงเพลงลำมโนรา
โนล่ากิ๊กก๊อกนุ่งเปลือกมะพร้าว
ฉันก็แบบ ฉันก็เรียนเว้ยฉันก็แบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะคือฉันก็แบบตีนดำมากเลยอ่ะ อีดอก เล็บเล็บอะไรแบบตีนดำหมดเลย
คนเข้ารอดู พวกผมอะสองคนอะ
อันนี้คือแกล้งแต่งนะฮะ
คือใช่ครับเป็นพี่น้องกันครับ
ปกติผมเป็นนักร้องกลางคืนครับ
แล้วทีนี้ ใช่ครับ
แต่ว่าคือช่วง
ด้วยความโควิดนะครับใช่โควิดมันก็เลยต้องผันตัวครับผม
ใช่มันก็เลยต้องมาแบบ เราก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เรารอดนะฮะ
ใช่ ใช่ครับแล้วผมก็มีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยก็ยังมีเมียลูกก็ยังท้องเมียก็ยังท้องอยู่ใช่ไหม
แล้ววันนี้เราก็ ใช่ฮะ คืออันนี้เป็น ความลับแรกเลยนะฮะที่ไม่เคยบอกที่ไหนเลยอันนี้ที่นี่ที่แรกเลยนะฮะ
ใช่ครับ ถูก ถูกครับผม
อันนี้ผมขอมอบบทเพลงนี้ให้กับทุกคนที่เขาฟังเราดีกว่าเพราะว่า
พวกผมก็เลยต้อง ได้ครับ ได้
เราสองคนเนี่ยเป็นนักร้อง
ได้ครับ
นะครับ
มันเป็นนักร้องกลางคืน
ด้วยครับผม
มันต้องเห็นใจพวกเราด้วยเพราะว่าเราบางทีเราก็พลิกผันเนี่ยเนาะครับ
ใช่ครับใช่ครับบางทีเราก็จะมาขายลิปสติกอะไรอย่างนี้กันบ้างนะฮะโอเค
เนี่ยเนาะครับ ใช่ครับเพราะว่าเราก็ต้องเมียเราเดี๋ยวมีเมียมีลูกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ฮะเดี๋ยวขอปรับโทนเสียงก่อน
ขอปรับ
เลย
ก่อนทานต้องเวฟไหมคะไอติม กูอ่านสื่อมึงก่อน ให้กูอ่านสื่อมึงก่อน
อีได
อีไหนพามึงเวฟ
อีไดพาเวปะ
เนี่ยมันซื้ออีอย่างนี้อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษกูโง่
ไหน
ไอศครีม PPL
ไอศครีมซื้อมันก็ยังไปซื้อไอติม เว้ยอย่ามาเวฟอย่างผู้ใดพาเวฟมันเป็นแกงขี้เหล็กด้วยหญิง ทุเรียนด้วยหญิงมันเป็นแกงขี้เหล็กด้วยหญิง เจ้ากินแกงขี้เหล็กก่อนหญิงเขามีไอติมให้กินหรือว่ากินแกงขี้เหล็กอย่างไรหญิง
เออ เออ เออ
แม่นบ่รอเล่นมึงรอเล่นหิวแห้งเดี๋ยวนี้
แมน
ข้าวเหนียวนี่หมดมีข้าวเหนียวหมูปิ้งนะแม่
B ย่อมาจากแบ้ค่ะ แบ้คืออะไร
แบ้ แบ้มันเป็นแปลว่าสวยภาษาอีสาน
เออโอเคขอบคุณค่ะ
แบบ หน้าแบ้อย่างเงี้ย แปลว่าหน้าสวย
หรือวะ
ทำไมมันดูเหมือนคำด่าเลยวะ
เออ
ไม่เป็นภาษาอีสานมันเป็นคำว่าสวย
หรอ
อ่า
อะไรวะ
แบ้คือแพะอีดอก มึงจะมาสวยอะไร ชิบหาย เนี่ยเขาเขียนอยู่แบ้แปลว่าแพะ
ใคร
เขาเขียนอยู่นี่ดอก
มึงไม่ใช่คนอีสานค่ะ
มาสวยอะไรอีดอก คนเลยมาสวยแบ้
หน้าแบ้ไงมึงไม่ใช่คนอีสานค่ะ
อีดอก มาสวยแบ้อะไร
เธอเบิ้ลปทุมราชมาจีบฉัน
ไหน
เนี่ยเบิ้ลปทุมราช
บอกว่าอะไร
เนี่ยร้องเพลงคู่ครองเธอเคยฟังปะ
ร้องไงวะ
บ่มีอหย่างมาพังทลายน่ะ
อ๋อเหรอเพลงนางเหร
เออเพลงนาง
อย่างมาพังทลายยามน้ำนั้นสายงงง่ายใช่ปะ เขาลองงี้ปะ
แม่ห้างชายมุนช่างแดงเริ่มเนี่ย
มึงร้องแปลกๆ
พรุ่งนี้ไปไหนมาค่ะ ไปยังวะ กูไปยัง หรือกูบ่หันไป สรุปกูไปยั่งนี่ ลูกกูกลับมาเหรอวะ พรุ่งนี้